ก็มานะครับพี่นะมาลงกล้องกันนะครับ ก็เป็นนะครับเนาะพระสมเด็จแหวกม่านนะครับหลวงพ่อกวยนะครับเนื้อผงน้ำมัน นะครับ ที่เห็นไหมครับเขาเลี่ยมใช้มาบ้านๆเดิมๆดีนะพี่เห็นไหมครับเลี่ยมเก่าๆดีนะครับเนาะ ดูนะครับ ไขผงน้ำมันนะครับก็กำลังดีนะครับกำลังสวยไหมครับเนาะไม่น้อยไม่เยอะนะครับ ก็ปี1521สบายๆครับนะครับก็ดูความคมชัดนะครับของเส้น รัศมีนะครับ นี่นะครับ ดูใต้ฐานเห็นไหมครับคมนะครับคมแต่ไม่มีแต่มันไม่เป็นระเบียบนะครับมันก็คือการแกะบล็อกนะพี่นะครับนะ นี่นะครับธรรมชาติการแกะบล็อกนะครับ มันไม่แข็งทื่อนะครับเนาะมันพลิ้วไหวนะครับคมพลิ้วไหวนะครับเนาะ นี่นะครับเห็นไหมครับ ไขนะครับกำลังดีนะครับนะไม่น้อยไม่เยอะนะครับเยอะมากก็ไม่ดีนะครับเยอะมากก็โปะนะครับพี่ แล้วก็ดูนะครับนะมีกระเทาะนิดนึงนะครับนะนี่นะครับนิดเดียวครับนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับเลี่ยมบ้านๆเดิมๆดีครับนะครับเลี่ยมใช้มาบ้านๆเดิมๆนะครับเห็นไหมครับ น่าจะเป็นแบบ <laughs> เลี่ยมลายธงชาตินะครับดูนะครับจนแตกลายงามาแล้ว <laughs> นะครับมาด้านหลังเลยนะครับ นี่ เห็นไหมครับดูไขนะครับไม่น้อยไม่เยอะกำลังดีนะครับ1521ชิวๆสบายๆนะครับพี่แบบ นี่นะ นี่นะครับ เนี่ยไขนะครับเนาะ ไขนะครับเนาะจะน้อยจะเยอะต้องมีนะครับถ้าพระปี1521แล้วเนื้อผงนะครับเนาะ ต้องมีครับนะครับมาขาวแงแก่อย่างนี้ก็ไม่ไหวนะครับ นี่นะครับเนาะ นี่นะพี่ๆนะครับนะก็โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณพี่ๆเช่นเคยนั่นแหละนะครับที่แวะเข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะเป็นกำลังใจให้กัน เสมอมานะครับเนาะแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับนะขอบคุณครับ สวัสดีครับ